สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านโฮ่ง ภูมิใจเสนอผลการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประเภทผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหญิง นางอัญชลี ปันทช้าง ตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลเหล่ายาว อายุ 58 ปี ดำรงตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนมาแล้ว 3 ปี พ.ศ. 2565 ถึง 2569
ผลการขับเคลื่อนกิจกรรมตามตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 มีการปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงใน 3 ด้านอย่างเป็นรูปธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีชีวิตใน 3 ด้าน 3 สร้าง จนเกิดผลเป็นรูปธรรม 1.1 สร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แปรรูปอาหารไว้เพื่อการบริโภคภายในครัวเรือน 1.2 สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน โดยมีการบริหารจัดการขยะการจัดสุขลักษณะในบ้านและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า 1.3 สร้างความคุ้มกันทางสังคม โดยมีการปฏิบัติศาสนกิจการออกกำลังกายและการเข้าร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2 มีผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครเป็นที่ประจักษ์ 2.1 มีผลงานเด่นด้านการพัฒนาชุมชนตามภารกิจหลักของผู้นำอช 10 ภารกิจตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการอาสาพัฒนาชุมชนปี 2547 ข้อ 16 1. สำรวจข้อมูลจปทกฎช2ค 2. จัดทำและขับเคลื่อนแผนชุมชน 3. ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน 4. การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. การแก้ไขปัญหายาเสพติด 6. ส่งเสริมอาชีพและโอท็อปชุมชน 7. การส่งเสริมทุนชุมชน 8. ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในชุมชน 9. การให้การเรียนรู้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 10. การแก้ไขปัญหาความยากจน ตัวชี้วัดที่ 3 เป็นผู้มีความประพฤติเรียบร้อยไม่บกพร่องในศีลธรรมอันดี 3.1 ยึดมั่นและประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ 3.2 ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับค่านิยมเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ 3.3 ได้รับการประกาศยกย่องด้านคุณธรรมจริยธรรม 4. มีศักยภาพและความสามารถที่สมควรถือเป็นแบบอย่างและต้นแบบได้ 5. ได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอช วาระ 5 ปี ปี 2566 ถึง 2569